ใครอุ๊ยอะไรยังไง
อุ้ยยังไงคุ้นคุ้นไม่คุ้นแม่
คือว่าเขาก็อยู่ที่นี่แหละแต่ว่า
อยู่ที่นี่แต่หายไปนานแล้ว
เหมือนว่าญาติเขารับไปรักษา
ฮะ
ฮะ
รักษาอะไรอ่ะ
ไปรักษาแล้ว
ก็ใช้คนที่ว่าบอกนะแต่ว่ารูปร่างตอนนี้คือว่าไม่เหมือนไง
อ่ะ
มันคับคล้ายคับคล้ายจะ
ไม่เหมือนตอนที่ว่าอยู่นี่ แต่มันคลับคล้ายใช่ไหมคลับคล้ายปะ
นะอันนี้มันอ้วน ใช่เดี๋ยวดูนะ
หมายถึงเขา ติดยาเหรอ
อือฮึ
ยากับดื่มเหล้า
ดื่มเหล้า
ตอนที่อยู่นี่นะ
ตอนที่อยู่นี่
แต่ตอนที่ว่าอยู่เนี่ยรูปร่างไม่ใช่อย่างนี้คือว่าเขาจะผอมผอมมาก
เขาเป็นใครของถึงอยู่ที่นี่อะครับพี่โทษที
เป็น
อ๋อเขาเป็นแม่ของ
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
และก็ลูกเขาก็อยู่นี่คนหนึ่ง
อืม
ลูกคนเนี้ยเหมือนเกิดว่าคนชื่อเนี้ย อ่ะ
ดีใจได้ไม่ทันไรก็เจอคำตอบหักมุมความหวังเลยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านและแม่จำแลงยืนยันตรงกัน แม่สิริพรของลัคกี้ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน บ้านหลังนี้มีเพียงญาติฝั่งอดีตสามีและลูกชายอีกคนของเธอเท่านั้นแหละครับ
เมื่อกี้ถามกุ้งบอกกุ้งใช่เจี๊ยบไหมบอกไม่รูปร่างไม่คุ้นเลย
ก็ตกลงถ้าเป็นคนนี้จริงๆคือชื่อเจี๊ยบไหมครับ
ก็จะใช่ชื่อเจี๊ยบ
ใช่ชื่อเจี๊ยบ
อ๋อชื่อเจี๊ยบ
ชื่อเจี๊ยบ
เหรอ
แต่ไปนานแล้ว
แล้วเขาหนีสถานบำบัดเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่หนีไม่หนี
เขาโดดรถหนี
โดดรถหนีหมายถึงในขณะจะกำลังจะไป
ใช่เอาไปส่ง
กำลังพาไปแล้วโดดรถหนีแล้วเอากลับขึ้นทันไหมแล้วไปรักษาไหมไม่ทัน
ใช่ ไม่ทันตามไม่ทัน
เอาตามเอาหมายถึงว่าก่อนถึงสถานบำบัดแสดงเขาหนีไปตั้งแต่ตอนนั้นโอ้
ใช่เที่ยวแรกเขาไปเที่ยวแล้วไง
โอ้ เราจะเจอไหมนี่
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า